โยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้วนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ดูบอลอยู่นะครับดูแมนยูกับเชลซีนะครับตอนนี้สกอร์กำลัง สูสีเลยเสมอกัน 1-1 นะเรามาลง rank กันดีกว่าของเรานะครับผมมา เมื่อวานอาร์เซนอลเราชนะไปเราก็สบายใจละ นะครับผม 1-1 นะครับทีมแมนยูก็เป็น ซานโชยิงไปนะครับแล้วก็จอร์จินโญ่ของเชลซีมายิงตีเสมอในนาทีที่ 69 นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะจบละ นะครับผมก็ เฟี้ยวฟ้าวเลย แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราอยู่แล้วนะครับผมมา เราเก็บชัยไปแล้วไงเมื่อวาน ใครได้ดูบอลเมื่อวานบ้างของอาร์เซนอลอ่ะใครได้เห็นลูกที่โอบาเมยองยิงไม่เข้าบ้างลูกนั้น โอ้โห กูขำคลากเลยเฮียมึงยิงยังไงไม่เข้าวะ <laughs> ยิงให้ออกนี่ยิงยากกว่ายิงให้เข้าอีกนะแต่โอบาแบบโชว์มหัศจรรย์ไง โชว์ให้ดูว่ายิงให้ออกยิงกันยังไง นะครับ ไอ้เหี้ย ยิงไปชนเสาเฉยเลย โอ้ แต่ก็ยังดีนะครับก็ยังชนะอยู่ นะครับแต่ก็ว่าได้แหละโอบานะครับเคยมีฟอร์มที่ดีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนักเตะไม่มีใครคนไหนเล่นได้ perfect 100% ทุกเกมหรอก นะครับผมก็ต้องมีผิดพลาดมีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็ยังรักเหมือนเดิมแต่ก็มาเรา มากันเลยดีกว่า ไอเชียนี่ลีลาเดี๋ยวก็โดนหรอก นะครับเจอเป็นทีมเชลซี full เชลซีปะไม่ทันได้ดูเมื่อกี้
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
โมอยู่ นะครับอันนี้เราก็กลับมาขึ้นเป็น rank Pro 2แล้วนะผมไปเล่นมาแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วไป เทียรี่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  แข็งจัดแข็งจัด แข็งจัดแข็งจัด
มันนี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา
เปิดเร็ว เบิร์กแคมโอ้โห โอเคไม่น่าจะผิดพลาดนะเราน่าจะชนะแมตช์นี้ <laughs> น่าจะอีกแล้ว ต้องชนะดีวะ เอามาดิ
โมราต้า
นะครับผมแพ้มาสองคลิปละไม่แพ้ละคลิปนี้
มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ
ผมบอกเลยว่าไม่มีวันแพ้
ผู้สาประตูไม่ต้องไปจับนะครับบอล
มาร์ติเนสผมเนี่ยโอ้โหตอนนี้โคตร top form เลยนะ เซฟจัดๆอ่ะ โอเค ไป
เธียรี่ อองรี
วิ่งเปล่าวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว 1 เมตรก่อนนะครับนาทีที่ 12 เอง
เป็นการลงส่งของเขาเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ยังไงเล่า เบิร์กแคมไอคอนนะไม่มีทำให้ผิดหวังนะครับ เป็นตัวที่ชอบที่สุดแล้วรอเก็บตังค์เรื่อยๆนะครับอองลีไอคอน ต้องมา ต้องเข้า วันที่2นี้ก็คือแบบ
จังหวะเตะยาวขึ้นไปนะครับ
FP เป็น 210แล้วนะครับ
ได้ตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว
อัพ FP เป็น 210นะครับผมโอเคเคลียร์ไปก่อน ดาวิดลุยก็ เมื่อวานทำเฮียกับผมไปวันนี้มันมาทำดี
พาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
โอเค <laughs> เกือบอีกแล้ว เมื่อวานนี้โคตรเฮียเลย ไวไว ไวไว ไวไว
เธียรี่อองรี
ไวไว ไวไว โอ้โห
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็น
ไวไว ไวไวโอ้โห
มากครับแล้วก็เซฟไปได้
ยิงติดแล้วติดอีก
นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
ไป เปิดตี วิเอรา มาได้อยู่
โอเป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
ไป ไป โอ้โห โดนเบียดขนาดนี้ โอ้โห โอเค ลุงเบิร์กได้กลับอยู่ มา ไป เวลา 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 หลอกมาหลอกกลับ
เป็นการเล่นที่ชนิด
หลอกไปมา
สุดยอดจริงๆบอลย้อนออกไปนะครับแต่ยัง
เบิร์กแคมป์ โอ้โห เน็ตเริ่มเอาอีกแล้วไง ตอนนี้ฝนตกนะครับ แต่ตกไม่เยอะ ตกปรอย
ไปที่อังเกโลกอโต้
ๆ มา แคมเบลเนี่ยตัวแบบเสียจุดโทษเลยนะ เสียจุดโทษกับมันบ่อยมาก
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
อย่าพึ่ง
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอเค กองหลังทำดีแล้ว
นี่แต่มุมครับผมจะลูก
ต้องด่ามันเยอะๆนะครับผม โอเค
ชนะออกไปต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะถึงบอลกันให้ได้
โอเค โอเค อย่าเพิ่งเป่าละกัน ตอนกูวิ่งเนี่ย โอ้โห ดูมัน ครึ่งแรกก็น่าจะจบสกอร์นี้แหละมั้ง
โอลาต้า
โอเค
ที่ก็ถึงไป
ลาต้า ลาโต้ โมราต้า
ตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
มา 1-0 1-0 โอ้ เอ้า สวย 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 ไป อองลี อองลี อองลี
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ
โอเค
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
คมกริบ อย่างกับใบมีดที่เขาเอาไว้ตัดหญ้า
กรรมการเห็นทางกับพวกเขาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูนะครับ
โอเค คมกริบนะครับ ดูดิ
บอกว่าเกมนี้พวกเขาผลงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับ
จัดมา บอกแล้วผมแพ้มา2นัดแล้ว
และสกอร์ถึงตรงนี้
ต้องให้ผมชนะบ้าง
ผู้ชนะแล้วครับ
ไม่ใช่2นัดดิ2คลิป
ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
มา ผมชอบแพ้พวกที่มันเล่นไม่เป็นอะและพวกที่มันเก่งๆอะผมชอบชนะไม่รู้เป็นไร
ถือว่าสวยครับ ว่าจะเจอความกดดันครับแต่เขาก็รับมือได้ดีครับ
ไป
อองรี
อองลี่ สวย โอเค ได้อยู่ เรื่องเปิดเนี่ยมันแม่นอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ ไป ไป
เธียรี่อองรี
ไป เทียรี่ เทียรี่
ไว้ได้เยี่ยมเลยครับ
โอ้โห โอ้ลุง
เขา การลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
ยิงยับยับ โอเค มันจะวิ่ง มันจะวิ่งโอเค
จะต้องเริ่มนับถอยหลังกันแล้วครับถึงตรงนี้นะครับเกม 90 นาทีเหลืออีกเพียง 9 นาทีสุดท้ายครับ
มันจะวิ่ง มันจะวิ่งมันจะวิ่งโอเค จุดโทษไม่มีครับ เล่นบอล เล่นบอลจะมีจุดโทษได้ยังไง
เธียรี่อองรี
เข้าโดนบอล จัดมา จัดมา
โมราต้า
จัดมา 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 ไป จัดไป จัดไป กดส่งแล้วนะ กดส่งแล้วนะ โอ้โห กดส่งแล้วนะ
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
โอ้โห ถือว่าทำดีกองหลังเขา นะครับ แต่วันนี้เราใช้โอกาสไม่เปลืองก็ได้อยู่นะ ผมชอบใช้โอกาสเปลืองไง โอเค เสียเป็นลูกคอร์เนอร์ มาครับ ผมเล่นตานี้แล้วก็เปิดการ์ดจบน่าจะแมนยูน่าจะแข่งจบแล้วมั้ง มา ก็เดี๋ยวสกอร์เป็นยังไงก็ ค่อยมาคุยกันอีกที ไปก่อนลูกนี้ เคลียร์ สวย สวย โอเค กุ้มชัยชนะไปนะครับ ในนัดนี้ก็2เม็ดพอ อองลีกับเบิร์กแคมป์คนละ1นะครับ โอเค ไปดูเปิดการ์ดกันสักเล็กน้อยนะครับผมไป มาครับผมก็เปิดการ์ดกันเล็กน้อยก่อนละกัน ก่อนจบ Glory of Golden Glory of Golden Players นะครับผมมา เน็ตมันช้านะครับของผมเนี่ย แต่ก็พอเล่นได้ แต่มันช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย2 วันแล้วไอ้สัส เอ้า เจริญ มาครับผม กว่าจะมาได้ เฮี้ยจริงๆ จัดไป ขอการ์ดไอคอนสักใบเฮ้ย ไม่เคยได้ไอคอนเลยเนี่ยเล่นมา ขอไอคอนสักตัวหนึ่ง หรือว่าการ์ดบวก8อะไรก็ได้ก็เอามา 96 ประจำวันอีกหรือเปล่า กดไปแล้วนะเนี่ย กดไปแล้วนะเนี่ย 96 จัดไป เฮ้ย หมดคำบรรยาย วันนี้ก็ไม่ต้องข้ามเหมือนเดิมนะครับ การ์ดก็ไม่น่าจะเยอะอะไร ดูจากทรงแล้วนะ ไปให้ไว โอเค การ์ดลุ้น การ์ดลุ้น แต่เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เปิดอะไรให้มันนานๆวะ มาครับผม ล่อกันเลย ไม่วิ่งเรากด spacebar รัวๆ จัดไป บรูโน่ อาเวส เอามาตีบวกเล่นๆได้ตัวนี้ 92 จัดไป มีลุ้นเยอะแบบนี้ก็น่าจะมีลุ้นอยู่แหละ ก็วิ่งก็เดินอีกอะ บัวเต็ง จัดไป 92 อีกหนึ่งใบ มา MC ก็เอา ก็อะไรก็ได้อะ ให้วิ่งอะ MC จริงๆ ไอสัตว์ MM บ้า จัดไป เปิดใบนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้นี้มัน 93 มันมี 90 อยู่ใบหนึ่ง 2 ใบนี่ 90 ลุ้นบวก 4 กูจะได้บวก 2 อีกหรือเปล่า หรือเปล่า ยังเดินนะครับ บวกอะไร มันค้างอะไรนักหนาวะ ไฮดาร่า ไอสัตว์บวก 3 กับ 3 โอ้ บวก 4 ปีดีๆ มึงไม่เคยมา อ๋อ 92 หลุดมาใบหนึ่ง จัดไป จัดมันไป เดินอีกแล้วนะครับ เวล่า ไม่รู้เวล่าไหน เวลาหรือเปล่า แล้วก็การ์ดอะไรที่จะเปิดเมื่อกี้ นี่ 93 นะครับ PMC บวก4 อองลี อะไรก็ว่ากันไป วิ่งอยู่ ปี 20 ป่ะเนี่ย เยอรมัน ใคร กอเลสกานะครับ บวก3 33 ล้าน พลัง 100 ก็พอได้ 93 มา 3 ใบไปเลย 3 ใบไปเลย เดินอีกอ่ะ ซาปาต้า ไอสัตว์ <laughs> มึงจะมาฟันใครเนี่ย ซาปาต้า 96 จัดไป การ์ดที่มันให้มาเมื่อกี้ ไอสัตว์ เดินเมื่อกี้ ใครวะ ก็ไอโดไอเฮียชื่ออะไรเนี่ยกาฟาไอโดอะ มานะครับ บวก2ถึงบวก3ถึงบวก5นะครับ 93 ขอ BOE บวก5 จัดไป BOE ว่ะ บวกอะไร ไม่เห็นเบอร์ เบลเยียม ใครวะ ฟารังแกนเหรอ ยานฟารังแกนบวก4 ขึ้น 5 ไปเลยนะครับ ผมเจอกัน มาใบสุดท้ายนะครับผม BOE บวก5 เหมือนเดิม เจอกัน เจอกัน BOE บวก5 อะไร 20เหรอ 22สหรัฐด้วย พูลิสิ199 ล้านนะครับผมบวก5เลย ก็ดี ก็เฟี้ยวอยู่ ถ้าไม่บวก5นี่ก็ไม่เฟี้ยว มาได้ตัวบวก4มาก็ทำอะไรล่ะ จัด5สิครับ บวก4 2ตัวมา บวก4 2ตัวยังไง ซื้อวัตถุดิบแล้วกัน ซื้อตัวไหนดี โอ้โห วัตถุดิบอะไรมันแพงขนาดนี้นะโอ้โห มากกว่า5 มากกว่า5อะไรล่ะ2ถึง3ก็พอ ซื้อสัก2ตัว อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง หาวัตถุดิบก่อน มาครับผมไม่ต้องหาแล้ววัตถุดิบขี้เกียจหาละ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี หรือว่าผีบังตา ก็จัดมันไปเลย หาไม่เจอหรือเธอไม่มีหรือว่าผีบังตา จัดไปดิ ติดชัวร์ 100% 100% เห็นไหม คนมันมีสูตร ไม่ต้องพูดให้เยอะ จัดไป ไม่ล่อบวก6แล้วนะ <laughs> ไม่รอละ ขายแล้วกัน โอเค เดี๋ยวก็มาขายดีกว่า นะครับ ปิดคลิปแล้วกัน วันนี้ก็ happy ending โอเค นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม มาครับผมว่าจะปิดคลิปแล้วแหละ จะไปดูจะขายพูลิสิตไง ขายไม่ออกไอ้เหี้ยเต็มตลาดเลย ก็ไม่รู้ขายไม่ออกก็ไม่รู้ทำไง ก็จัดสิครับ จัดต่อไปเลย มา ครับผมบวก6ให้เด็กมันสัมผัส กดไป พูดเยอะก็เท่านั้นแหละ ของมันจะติดอยู่แล้ว พ้อง ไอ้ควายเอ้ย โอ้ กูเริ่มเสียอารมณ์อีกละ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำยังไงดีวะ ล่ออีกดีกว่า นะครับผม มา บวก5ติดแล้วไม่พอใจวะ แม่งโง่นะครับผม เสือกไม่มีขาย เสือกขายไม่ออก ไอ้เหี้ยนี่ก็70กว่าล้านอะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้โห บวก5เสียเวลาสุดๆเลยเมื่อกี้ 70กว่าล้านไอ้สัตว์ เฮ้ย บวก5เอาไปตีตำนานดีกว่า ตีไอคอนดีกว่าแล้วกัน นะครับผม ละลายทีมเลย นะครับ จัดไป ล่อบวก6ไป บวก1บวก2คงติดละมั้ง โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ก็บวกยากบวกเย็น โอ้ย แม่งเอ้ย มึงทำยังไงให้ติดวะ เอาดิ บวกยากเย็นจริงๆ ควายสัตว์ จบแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ไปละ